สวัสดีครับ วันนี้ผม ซีโฟร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE กันครับ ก่อนอื่นผมก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนครับ ผมจะล็อกอินด้วยบัญชี Facebook เนาะ อ่า พอเราทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับ กดมาที่หน้าเติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางให้เราเลือกเติมเงินนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับ พอเราโอนเสร็จแล้วให้เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ กดยืนยันครับ
Okay.
เงินก็จะเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมจะมาลองสุ่มของภายในเว็บกันนะครับ ส่วนผมวันนี้ผมจะมาสุ่มเป็นเพชร Free Fire นะ นี่เลยครับ สุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับ ถูกมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ได้ไหม โอ้ยไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ลองอีกรอบ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองมา เฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบสองเพชร มาว่ะ มาว่ะ เริ่มมาละ ครั้งที่สาม โอ้ ครั้งที่สามไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ ไป ครั้งที่สี่ เฮ้ย สามพันเพชร โอ้โห โคตรคุ้ม เดี๋ยวเราจะมาดูของรางวัลที่เราได้กันนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ให้เราเอาไปเติมในหน้าเว็บนะครับ นี่เลย นี่เพชรเข้าจริงๆนะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวลองอีกใบหนึ่งครับ นี่เติมเข้าไปแล้ว โอ้โห เพชรเข้าในเกมจริงๆนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ เว็บ MVP-ZONE นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่หนูส้มเช้งนะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอกสวัสดีครับ วันนี้ผม ซีโฟร์ เมืองไทยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะนี่ ผมก็จะ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to
<laughs> ไปแล้ว มีแฟนยัง ปัง ชื่ออะไรเหรอ เปิดวอลไปก่อนนะ ตาทู อ๋อ มีแฟนยัง อายุล่ะ ส้มเช้ง <laughs> ส้มเช้ง <laughs> อายุ อายุ ไปละไอ้คนนู้นไอ้คนนู้นไอ้คนนู้นไปละเล็กแดงเด้อ เฮ้ย เรา สิบเจ็ดนะ เฮ้ยไม่ยิงว่ะแรงแดงไม่ยิงว่ะ แอดไปไหน ถ้ารับก็เฮ้ยเป็นไง เฮ้ยรับแอดด้วยเป็นไงผมบอกแล้ว ก็ ไม่ได้มีแบบคนที่อันนี้เสมอไปนะ มา คนเดียว มีแฟนยัง <laughs> ตรงๆเลย บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบแบบเอ้ยไข่มามุดเนี่ย บอกแล้วเขาไม่ได้ชอบสายเติมเสมอไปนะ ใครที่แบบ ไม่ค่อยเติมก็ไม่ต้องไปน้อยใจนะครับ <laughs> อันนี้ไปโรงเรียนเช้าอ๋อ <laughs> โอเคลองให้เขาให้เขาดูนี่เลย เรามีอะไรให้ดู <laughs> เข้าไปใกล้ นี่ เอ้ยยัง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 ไม่ถ่ายเลย ยัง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  เย็ดขอได้ ว้าว เฮ้ยมีคนถ่ายเล็กๆเย็ดเย็ด โอเค เราไปก่อนนะ มีแอดมาด้วยนะ ไอคนนั้นอ่ะ ที่ไปย่อให้คนนู้นอ่ะ นี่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 ไอผมขาวเนี่ย โอเคไปแล้วนะ โอเค มากับแฟนคนนี้ล่ะ ผมขาวเนี่ย น้องถังครับ ถอดถังหน่อยครับ คะ เอ้ยให้หัวใจ มุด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 กับเขาบ้าง ผมว่านะ น่ารักจังโหเห็นเขาแล้วเหรอ เฮ้ยขอบคุณนะเอ้านึกว่าให้เรา ไม่ให้เราเหรอ บอกเราเหรอ ไปแล้ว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  ผมขาวผมขาว อ๋อนี่ไง เยส หัวจิ้งจอกด้วย ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชาย บอกเราน่ารักเหรอ <laughs> บอกเราน่ารักเหรอ ใครแอดมา เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ไม่มีใครรู้ ยังไงก็ไม่มีใครรู้ผมแอดส้มเช้ง <laughs> เฮ้ย ให้ หัวใจเราด้วย ให้หัวใจเราด้วย <laughs> ขอบคุณนะ เฮ้ยพิมพ์พิมพ์ไปไปไหน เอ้าไปไหนแล้ว โอ้โหโอ้โหเมียชาวบ้านก็ไม่เว้น เฮ้ย ผมไม่โดนมือน ผมไม่อาจคนคนโดนมือน มีแฟนยัง เฮ้ยไม่ดีกว่าผมผม ผมดู ดูเชิงเขากันดูเชิงเขากันเนี่ยไงไปละไปต่อละ ไปต่อละ โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รอรอรอเขาวนกลับมานะ รอเขาวนกลับมา มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เสียงรถมาละ มาแล้วนี่ไง ดูดูเขาจะเขาจะทำไง เดี๋ยวผมไปย่อให้เขาอีกรอบมา เอ้าตาย ตายพอดี เอ้าเมื่อกี้ตายพอดีเหรอ อ๋อ ปักธงปุ๊บ น่าจะเป็นที่อันนี้เปล่า <laughs> แรงของธงเปล่าเวลาปักแล้วมันสะเทือนอะไรเงี้ย ผู้ชายตายเรียบเงี้ยโอเคไปห้องต่อไป เหมือนจะรู้ไหมผู้เป็นผู้ชาย ยังหาเลย โดนัทเลเวลเจ็ดสิบสี่ แบงค์อีก เฮ้ย <laughs> ไต่คืนโหใส่เติมเนี่ยแบบเต็มห้องเลยอะ เสื้อฟ้า ผู้หญิงเหรอ ชื่อเขาผู้หญิงอะ ไม่ไม่ไม่ชื่อเขาชื่อนี้ไปละ แฟนโดนัทไอ้นี่ล่ะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เลเวลหกสิบสี่เท่ากันกับผมเลย โดนเมิน นี่ล่ะ โซแซด ทำไมชื่อชื่อแต่ละคนเศร้าๆจังเลย โห โห หน้ากากสีดำหมดเลย มาด้วยกัน ผมว่ามาด้วยกัน เชื่อไหม <laughs> ไอ้คนนู้นไอ้คนนู้นข้างหลังก็มาด้วยกัน ดูดู ผมว่าดูผู้หญิงอ่ะ ผมว่าดูผู้หญิงอ่ะ โอ้ยคาบุกิก็มีว่ะ ยู เอฟ โอ ใช่ไหม เออ ใช่ <laughs> ผมว่าอะไรเขาดูผู้หญิงอยู่เว้ย จริงๆอ่ะ โอ้ย ใครตั้งอะไรเนี่ย โจ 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 อยู่นั่นเลย <laughs> แก๊งเดียวกัน ผมว่า ไปแล้ว ไปแล้ว ดูนะ เพื่อนๆ ดูเขาวิ่งไปวิ่งมานะ เดี๋ยวเขาจะมาหยุดดูนะ เอาแล้วนะ โอ้โห วิ่ง วิ่งไปทั่วเลย
ปัง
เอา เอา นี่ไง ผมว่าแล้วเขาจะมาหยุดดูเห็นไหม เอ้า แอดมาเลย เบา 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 เบาอยู่ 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 <laughs> ไอ้มีการมายืนแอค <laughs> หัวเราะเลย <laughs> ออกไปหน่อย โอ้โห มีการไล่ด้วย <laughs> โอเค โอเค โอ้ย แล้วใครมาตั้งอะไรเนี่ย โจ โจ โจเนี่ย ไอ้คนนี้ โอเค เขาท้อกันมา โอเคไปแล้ว เอซุส สองร้อย ไอ คิว สองร้อย ไอ คิว นะ โอ้ยดูดิขนาดผมย่อให้ขนาดนี้เขาหันโอ้โห มันเจ็บใจจริงๆนะครับเจ็บใจเจ็บใจมาก เสียใจว่ะเฮ้ย ให้เขาเหรอ ไปอีกแล้ว วิ่งตามอีกแล้ว ไอ้ขี้เฮ้ย ให้เราเหรอ ให้เราเหรอ แฟนกันเหรอ แฟนกันเหรอไม่ได้ไม่ได้ต้องถามก่อนเดี๋ยวโดนนี่ <laughs> เดี๋ยวโดนเขาด่าอีก แฟนกันปะเนี่ย เงียบ นิ่ง ไม่รู้ว่าแฟนกันไหมนะ มามามา
The message, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
แต่เขาไม่ ได้ มีการวิ่งมาดูอ่ะเฮ้ย ดูอยู่แน่ดูอยู่แน่ <laughs> ไอ้เรานั่งดู ดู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  จริงๆอ่ะผู้หญิงออกอย่างเงี้ยต้องออกแล้วนะ เป็นบ่อยผมเจอบ่อยไง แต่นี่มีหันดูอยู่ไง
You've heard has turned your spirit to a dove. Oh,
<laughs>
your spirit up above. Oh,
ให้หัวใจเขา มานี่เร็วมานี่เร็ว ผู้ชายจะเป็นอย่างนี้แหละสตันไง เอา <laughs> เออ <laughs> คุกเข่าแล้ว <laughs>
I was broken from a young age, taking my soul into the masses,
ย่อย่อย่อให้กัน
For the few that looked at me, took to me,
เอ้ยมาแล้วได้ไงมาแล้ว
taking my message from the veins, speaking my
ส้มเฉง
brain, seeing the beauty through the
ให้หัวใจเขาก่อนเดี๋ยวเขาว่าเราเราแบบนี้ <laughs> ไป โอ้โห ไอ้เต้า ไอ้เต้าหัวฉลาม นี่แหละ นี่นี่นี่เพิ่งเข้ามาอาร์มมืดเนี่ยเลเวลหกสิบสาม คาตานะไฟด้วย กางเกงคาบุกิ นี่มันชายในฝันชัดๆเลยเนี่ยชายในฝัน <laughs> โอ้ยคนนู้นเสื้อโจรสลัด คนนี้ดีกว่า ไอ้การมายืนเดินด้วย <laughs> ยืนดู เออ มุดเลยละกันไม่ไม่ได้มุดนานละเดี๋ยวเขาด่าให้อีกเอาไปแล้ว มุดมุดปุ๊บหนีปั๊บ ผู้หญิงวิ่งตามผู้ชาย <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยวิ่งตามวิ่งตามก่อนเดี๋ยวผมตามก่อนนะ เอาเอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
I'm a lone wolf. I'm a, I'm a.
เฮ้ยแอบดู เห็นหัวโผล่ อันนี้อันนี้ยังน้อยไป โอ้โหใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น มันจะมีคำหยาบนะมันจะขึ้นเครื่องหมายอย่างนั้นอ่ะ มีโปร ยังไม่พอยังไม่พอ
Creeping through the shadows and the corners of your mind. I go where the wind blows. I run but I don't hide.
ปักไม้ปักไม้ปักไม้ ผมว่าหันมามองอยู่แหละ เหมือนเจอหน้าดู มีอยู่แล้ว
ปัง
<laughs> นี่ หืม โอเค ตั้งมุมสวยๆมานี่ ตั้งให้เขาก่อนนะ ใครที่เจอผมปักธงนี้แล้วก็ถ่ายในแกนก็มาขอธงได้นะ ใครที่อยากถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวผมจะปักให้โอเคคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละ ยังยังยังดูอยู่ยังดูอยู่ผมรู้ว่าเขาดูอยู่ <laughs> โอเค คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละสำหรับวันนี้ ซีโฟร์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่น rank ก็สามารถจ้างทีมงานคุณภาพปั๊ม rank ได้นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้น เจ็ดพัน แล้วนะ เช็คดูกันด้วยนะครับ เฟซ ถ้าใครแบบกลัว เฟซปลอมนะครับ กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปก็มีนะครับ เฟซหลักผมก็มีแล้วก็เฟซปั๊ม rank นะครับ ดูดีๆนะ อย่าทักเฟซหลักผมมานะครับ ผมไม่ตอบนะครับ จริงๆ ผมไม่ตอบเลย ทักให้ทักเฟซ ที่ทีมงานผมปั๊ม rank เลยนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างอ่ะ เออ นั่นแหละ ใครที่อยากใช้บริการนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละ สำหรับวันนี้ซีโฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคน จุ๊บๆ เพื่อเธอ แปะ